ประเด็นหลังเกมแมนยูเล่นดีกว่าแต่จบไม่คมเปิดรังพ่ายปืนใหญ่ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งเกมบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์แรกครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลแม้ว่าเจ้าบ้านครับจะมีรูปเกมที่เหนือกว่าแต่ยังมีปัญหาในการเล่นในจังหวะสุดท้ายส่วนทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลเนี่ยต้องยอมรับว่าหากวัดจากฟอร์มการเล่นในสนามถือว่าน่าผิดหวังไม่น้อยทว่าครับพวกเขาเนี่ยยังมีทีเด็ดจากลูกเซตพีซทำให้คว้าสามแต้มกลับบ้านได้สำเร็จประเด็นหลังเกมครับจะมีอะไรน่าสนใจบ้างไปติดตามกันได้เลยครับ
ข้าวเกรียบ พี อาร์ BigBag อร่อยเข้มเต็มซอง
แมนยูเล่นดีกว่าที่คาด นับตั้งแต่รูเบน อโมริมครับเข้ามาคุมทีมในเดือนพฤศจิกายนในปี สองพันยี่สิบสี่ แฟนบอลจำนวนไม่น้อยครับมองว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยขาดพละกำลังทางด้านร่างกายที่จะเล่นในระบบ สาม สี่ สาม และยึดตามปรัชญาที่กุนซือชาวโปรตุเกสเนี่ยต้องการปลูกฝัง รูเบน อโมริมครับยังเคยพูดถึงเรื่องนี้ในงานแถลงข่าว โดยอธิบายว่าส่วนหนึ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยทำผลงานได้ดีในยูโรปาลีกมากกว่าในพรีเมียร์ลีกมาจากความแตกต่างด้านความเข้มข้นทางร่างกาย แต่ในวันนี้ครับเราได้เห็นชัดแล้วว่าผู้เล่นของทัพปีศาจแดงเนี่ยดูมีพัฒนาการที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนทั้งในด้านของพละกำลังและความเข้าใจในเชิงแท็กติก การวิ่ง pressing แต่ละครั้งเนี่ยดูเฉียบคมมากขึ้น การจ่ายบอลเสียกลางทางเนี่ยแม้จะมีให้เห็นบ้างแต่โดยรวมครับถือว่าดูมีอนาคต แน่นอนครับว่าความเข้มข้นและความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นเนี่ยไม่ได้ช่วยเฉพาะเกมรับเท่านั้น แต่ยังทำให้ยูไนเต็ดเนี่ยมีโอกาสเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกได้มากขึ้น หลายครั้งครับในครึ่งแรกเนี่ยพวกเขาแย่งบอลกลับมาแล้วเปลี่ยนแกนไปทางขวาทันทีให้เบรอันเอมเบโมหรือว่าพาบอลขึ้นไปลุ้นยิงเองเหมือนจังหวะของแพทริกดอกูที่ซัดชนเสาในนาทีที่ สามสิบ จากการเล่นโต้กลับเร็ว ทีเด็ดจากลูกตั้งเตะต้องยอมรับนะครับว่ารูปเกมโดยรวมเนี่ยเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ทำได้เหนือกว่าตลอดทั้งเกม แต่อาร์เซนอลครับก็มีลูกทีเด็ดจากลูกตั้งเตะที่เป็นท่าไม้ตายของพวกเขาอยู่แล้ว เพราะว่านับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ภายใต้การทำทีมของนิโคลัสโยเวอร์ พวกเขาทำประตูจากลูกเซตพีซไปแล้วถึง เจ็ดสิบเอ็ด ประตูมากที่สุดในลีกในเกมนี้ครับอาร์เซนอลเนี่ยใช้สูตรเตะมุมให้ผู้เล่น ห้า คนที่ยืนเส้นเขตโทษ สูตรที่เคยลองใช้ในช่วงปรีซีซั่นกับสเปอร์ และคราวนี้ครับได้ผลทันตาเห็นการเคลื่อนที่ของมาร์ติเนลลี่และซูบิเมนดี้เนี่ยสร้างความปั่นป่วนจนแนวรับผีแดงเสียตำแหน่ง ก่อนที่วิลเลียมซาลิบาจะเข้าไปกดดันผู้รักษาประตูอย่างอัลตายบายินเดีย เปิดโอกาสให้คาราฟิโอรี่ได้โหม่งเสาสองโล่งๆไร้ตัวประกบบอลเข้าประตูไป และนี่ครับไม่ใช่ครั้งแรกที่อาร์เซนอลเล่นงานคู่แข่งจากเสาสองเพราะว่าในเกมอุ่นเครื่องกับเบียร์เรอัลคริสเตียนนอร์การ์ดก็เคยยิงได้จากตำแหน่งนี้เพียงแต่เป็นสูตรที่แตกต่างกันแต่การเล่นงานคู่แข่งจากเสาสองยังคงเป็นทีเด็ดของอาร์เซนอลที่ใช้ได้ผลเสมอ ความแตกต่างของผู้รักษาประตู วันนี้ครับอัลทายเบยินเดียเนี่ยได้รับโอกาสลงเฝ้าเสาแทนที่ของอังเดโอนาน่าที่ยังไม่ฟิตพร้อมสมบูรณ์จากอาการบาดเจ็บแฮมสตริงในช่วงปรีซีซั่นซึ่งในเกมวันนี้ครับตำแหน่งผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้เป็นประเด็นอีกครั้งหลังที่อัลทายเบยินเดียเนี่ยมีส่วนรับผิดชอบเต็มๆจังหวะที่เสียประตูของลูกเตะมุมแกรี่เนวิลครับถึงขั้นออกมาตำหนิเลยว่าการเป็นผู้รักษาประตูต้องแข็งแกร่งมากกว่านี้ไม่ใช่แค่ปล่อยให้กองหลังเข้ามาเบียดแล้วฟ้องเอาฟาวล์ขณะที่โจฮาร์ทครับอดีตผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็บอกว่าวายินดีเนี่ยควรใช้แขนซ้ายดันซาลิบาออกไปแล้วใช้แขนขวาชกบอลออกมาการจะเป็นมือหนึ่งในพรีเมียร์ลีกได้ผู้รักษาประตูต้องรู้จักเล่นดุดันในจังหวะปะทะไม่ใช่เพียงแค่เซฟลูกยิงเท่านั้นตัดมาที่ดาบิดรายาครับผู้รักษาประตูของอาร์เซนอลที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมีช็อตโชว์ซูเปอร์เซฟถึงเจ็ดครั้งช่วยทัพปืนใหญ่เนี่ยรอดพ้นจากการเสียประตูพร้อมกับคว้ารางวัล Man of the Match ไปครอบครองและนี่แหละครับคือความแตกต่างระหว่างผู้รักษาประตู คุนย่าเอมเบโบเดอะแบกเกมรุกผลงานของสองนักเตะใหม่ของแมนยูอย่างมาเตอุส คุนย่าและไบรอัน เอมเบโมเนี่ยถือว่าประเดิมสนามในเกมแรกได้น่าสนใจเลยทีเดียว เอมเบโมครับเป็นผู้เล่นที่มีส่วนร่วมมากที่สุดในครึ่งแรกทุกครั้งที่ยูไนเต็ดเนี่ยออกบอลยาวมาหาเขาแนวรับของอาร์เซนอลก็แทบจะมีปัญหาตลอดเพียงแต่ยังขาดความเฉียบคมในจังหวะสุดท้ายทางด้านของมาเตอุส คุนย่าครับต้องบอกเลยว่าเป็นนักเตะที่โดดเด่นที่สุดในแนวรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมนัดนี้เลยก็ว่าได้จังหวะเลี้ยงตะลุยแต่ละครั้งครับผู้เล่นของอาร์เซนอลเนี่ยแทบเอาไม่อยู่สถิติบอกนะครับว่าเขาเลี้ยงบอลสำเร็จถึงสี่ครั้งจากความพยายามทั้งหมดหกครั้งและเอาชนะการดวลทั้งหมดเจ็ดครั้งต้องบอกเลยว่าสอบผ่านฉลุยสำหรับฟอร์มของคุนย่าส่วนกองหน้าป้ายแดงครับเบนจามินเซสโกถูกส่งลงมาในนาทีที่หกสิบห้าแต่ยังไม่สามารถสร้างความแตกต่างได้มากนักยังต้องใช้เวลาปรับเข้ากับระบบของทีมด้านฝั่งของอาร์เซนอลวิกเตอร์โยเคเลสครับที่ออกสตาร์ตตัวจริงแม้จะมีส่วนร่วมมากขึ้นแต่ยังมีจุดต้องปรับปรุงโดยเฉพาะการตัดสินใจในพื้นที่สุดท้ายหลายจังหวะครับยังจ่ายแรงเกินไปจนเสียโอกาสทองอีกทั้งยังขาดความเด็ดขาดที่ควรจะมีประเด็นสุดท้ายครับเล่นไม่ดีแต่เก็บสามแต้มการบุกเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดครับไม่เคยง่ายสำหรับอาร์เซนอลและเกมนี้ก็เช่นกันพวกเขาเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานหลายด้านแต่ยังสามารถคว้าชัยกับลอนดอนได้สำเร็จแม้จะเป็นการเปิดฤดูกาลที่ไม่ perfect ครับแต่ยังได้ผลลัพธ์ตามเป้าส่วนแมนยูไนเต็ดครับแม้จะจบลงด้วยความพ่ายแพ้แต่รูปเกมในวันนี้ถือว่าน่าประทับใจไม่น้อยหากเทียบกับฤดูกาลก่อนภาษากายของนักเตะดีขึ้นระบบของอโมริมเนี่ยเริ่มเข้าที่เหลือเพียงแค่การปรับปรุงการเข้าทำในพื้นที่สุดท้ายเชื่อนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของรูเบนอโมริมเนี่ยยังมีอนาคตที่สดใสรออยู่แน่นอนครับ
ข้าวเกรียบ PR BigBag อร่อยเข้มเต็มซอง